ความทุกข์นี้มันดีนะถ้าคนรู้จักควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะมันสอนเราให้รู้จักศินจากธรรมวิสังหราหรังเอเกเอก,กเจนันจะโอสทั้งยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้นมาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรมก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐพระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตายมีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบ่งตามองโลก